ต้นไม้งามเลยค่ะ เออเลี้ยงปลาค่ะแต่เป็นปลาสวยงามนะคะเป็นปลาสวยงาม เป็นปลาสวยงามปลาอะไรไป เป็นปลาสวยงาม ก็คืออยากมีที่พักผ่อนเยอะๆอันนี้พูดตรงๆเลย แค่รู้สึกว่า อยากแบบอยากแบบ ให้บ้านมันมีที่พักผ่อนเยอะๆให้มีต้นไม้มีที่ร่มรื่นพักผ่อนเยอะๆแบบว่าเราอยากจะอยู่ตรงไหนก็ได้อย่างเงี้ยตอนกลางวันเราเดี๋ยวฉันจะสร้างศาลาตรงนู้นศาลาริมกำแพงตรงนู้นศาลาริมบ่อ ก็ กลางวันใช่ไหมร้อนๆเราก็ไปอยู่ที่ศาลาริมน้ำ เราก็ไปอยู่ศาลาริมน้ำผูกปงผูกเปนอนไปแต่จะทำเปทำที่นอนดีๆศาลาริมน้ำตรงริมนู้นเลยนนทุกคนอะที่พ่อ ที่พ่ออยู่อะนู่นอะตรงนู้นอะตรงนู้นแหละตรงนู้นอะฝั่งนู้น ทำศาลา โปรเจกต์ที่จะทำให้มันมีที่แบบ ที่พักผ่อนเยอะๆมันจะได้แบบ ร่มรื่น จะที่จริงมันมีน้ำพุโซลาร์เซลล์ค่ะแต่เดี๋ยวจะทำอยากได้อันเนี้ยอยากได้กังหันน่ะอยากได้กังหันที่มันแบบ มันมันมันกังหัน สูงสูงอ่ะเคยเห็นกังหันไหมกังหันที่มัน แบบคล้ายๆกังหันชัยพัฒนานั่นน่ะกังหันแบบนั้นน่ะ ให้มันมีเสียงน้ำให้มันมีเสียงน้ำตลอดเวลามันจะแบบ บำบัด ให้มันมีให้มันมีอันนี้ มีคนบอกว่าโดนจุดจุดจุดแน่นอนใช่โดนพร้อมๆกับบ้านแม่มึงแหละ บ้านแม่มึงโดนก่อนหลังแรกแล้วก็ตามมาก็อาจจะแถวๆนี้ แต่น่าจะน่าจะลงบ้านแม่มึงก่อน น่าจะลงบ้านแม่มึงก่อน บอกให้แม่มึงขุดหลุมหลบภัยเลย <laughs> ไม่ดิฉันชอบชอบพวก พวกขยะโซเชียลดิฉันชอบ ดิฉันชอบ อืม นะคะแฟร์ๆค่ะ โลกนี้มันคือการแฟร์ๆค่ะ เรื่องอะไรอ่ะมาแอบแออยู่ทำไม มาแอบแออยู่ทำไม คนโยนก้อนหินให้เราเราก็โยนกระถางใส่หน้ามันสิกลัวมันทำไม ไปกลัวมันทำไม ไปกลัวมันทำไมอ่ะ ใช่ปะล่ะ เออ โยนก้อนหินใส่บ้านเราอ่ะ โยนกระถางใส่บ้านแม่มันเลยกลัวอะไรอ่ะ แฟร์ๆ เออเราไม่เราไม่เคยไปละลานใครก่อนนี่เราไม่ละลานใคร นิสัยดิฉันคือไม่ละลานใครก่อนนะคะ แต่ถ้าละลานกูก็ได้จ้ะจัดให้กูด่ามึงเดี๋ยวกูก็เอามึงลงหลุมอยู่ดี กูด่ามึงหอมปากหอมคอแล้วเดี๋ยวกูก็เอามึงลงหลุมค่ะกูไม่เล่นกับมึงหรอก แฟร์ใช่ป่ะเออ แฟร์ กำลังจะลงค่ะ จริงๆเขาไม่ให้ขึ้นนะเนี่ย เขตก่อสร้าง เขาไม่ให้ขึ้นนะดิฉันดื้อเอง แต่ฝนตกทุกวันมันแน่นแล้วเสาเสาปืนปืนเอยอะไรเอยไม่ใช่ปืน อ่าปูน มันแน่นแล้ว ฝนตกใส่ทุกวัน มันฉ่ำละ ไป ไปไป มันไปทุกที่แหละพี่วันชัยมิตรอะมันไปทุกที่แหละ มันไปทุกที่แหละอีพวกเนี้ย ใครไลฟ์ใครอะไรมันมอนิเตอร์อยู่ เราก็ต้องฉลาดเราก็ต้องฉลาดค่ะ เราต้องฉลาดต้องทันมัน โอ้ย จะไปยากเย็นอะไร เขามีนั่ง เขามีนั่งร้านของเขาอยู่ ทุกอย่างโอเค ระวังเหล็กหักเหรอ โอ้ถ้าเหล็กหักถ้าเหล็กดิฉันหักก็ ดิฉันก็ไม่ได้หนักกว่าคนงานเท่าไหร่นะคนงานบางคนหนักกว่าดิฉันอีก อึ๊บ อึ๊บ ใช่จ้า บ้านสวนแพรรี่บ้านสวนบ้านสวนเป็นบ้านสวน ลงมาแล้วค่ะ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเดี๋ยวกลับไป อาบน้ำสักสองสามทุ่มค่อย โซโล่โซใจ โซโล่โซใจขายทุเรียนกันไป ประมาณสักสองสามทุ่ม เคยมาบางอย่าง เคยมาบางอย่าง อาณาจักรแพรรี่คิงดอม ยินดีต้อนรับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะซื้อถ้ามีคนอยากจะซื้อแล้วทะลุไปถึงบ้านเจ๊น้องเลย ล้อมรั้วเนี่ยล้อล้อมรั้วเป็นทางทะลุไปเลยให้ถึงนู่นเลย ถึงหลังบ้านเจ๊น้องอ่ะ โอ้โหเหลือเขินทำไม เราสวยเราต้องไม่เขินสิ อ้วนอะไรในกล้องนี้ ในกล้องนี้ผอมทุกคน
คนไม่น่าชอบกองเนี่ยชอบเขานะ
รับคนงานเพิ่มไหม
แต่ดำยังไม่เกลียดเดินนะมึงแล้วก็อวดมึงก็เดินไม่รอเพราะ
มันไม่เดินแล้วมันเหนื่อยมันทุกคนดูชาดำ
มึงไม่เคยเดิน
หมอบอะไรเงี้ยเดินแล้วเร็วลุกมา
ขี้เกียจเดินอวดยังกลมดิก
ลุก ลุกเร็วๆอย่าขี้เกียจดิเราอะ
ไม่ค่อยได้ลงดิน
ไม่เดินแล้วเหรอ เอาไปให้ลงดงลงดิน
ไปแล้วนะ
มานี่ก่อน
กลับแล้วเดี๋ยวต้องไปนู่นต่อ
เรารีบไปไหนล่ะยังไม่มืดโอ้ยังไม่ทันมืดเลย
น้ำเช้าวัดดีเจ๊ไปนะ
เออ
รู้นะได้ชอบแก
สวัสดีค่ะอะไรกัน แม่สวยนะสวัสดีค่ะ สองแม่ลูกค่ะทุกคน อะไรนะ อะไรเต้
น้ำจ๋าแล้วต้องเออให้แม่ไปอยู่ตู้ด้วยนะ
<laughs>
พลไปแล้วอ่ะ
เอ๊ะเราหมายเราทุเรียนลงแล้วเว้ย
ลงแล้ว
อ้าว นึกว่า
เขาลงแล้วก็ถึงมานี่
นึกว่ายังรอทาอยู่
ทุเรียนอร่อยจริงหาตามตลาดไม่ได้ก็ขายเกรด เอ ส่งออกทุกคน มาเร็ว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  มีคนถามว่าพี่ปากดีจริงไหมลองให้ด่าดูค่ะเดี๋ยวก็รู้ ลองให้ด่าดูได้ค่ะเดี๋ยวก็รู้ว่าดีไม่ดี ลองให้ด่าดูก่อนค่ะเดี๋ยวก็รู้ว่าดีเปล่า
พอหยุดด่าทีเหนื่อย
ไม่เหนื่อยจ้ะได้เรื่อยๆเลย
เหนื่อยนะเหนื่อย
ไม่เหนื่อยยังได้เรื่อย
ด่าไปเพื่อ
ๆได้เรื่อยๆ
โอ้ยเธอตัวนี้อ้วนตึบเลย เธอดู อ้วนตึบเลย
ตัวใหญ่มาก
อ้วนตึบเลย
ทุกคนดูตัวใหญ่มาก
อ้วนตึบเลย
ปลาคาร์ฟเลี้ยงแบบนี้มันอ้วนนะ
เนี่ยไว้เนี่ยแล้วดินก็ลงไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ไว้เธอทำเนี่ยเธอต้องเอาป่าออกก็เธอทำไม่สวยเลย
จะไปเอาออกไปไหนล่ะแล้วจะดูดน้ำไปไหนล่ะ
ทำหน้าแล้งไง
โอ้
แล้วดินถลายลงไปเท่าไหร่ไม่รู้
เอาอย่างนี้แหละช่างมัน เขาขุดได้แมคโครอ่ะมีน้ำเขาก็ขุดได้ เขามีแมคโครแบบขุดได้เสีย
เดี๋ยวปลาเราอ่ะ เอาปลาออกเลย เขาโตใหญ่ยิ่ง
มึงจะเหี่ยวอีกแล้วมึงจะตุบไป
ช้าปมป้อย
เดี๋ยวจริง
ดูทุกคนตัวดำๆอ่ะคือเต่านะ ที่เห็นดำๆอ่ะคือเต่านะคะตรงนู้นอ่ะ แต่มันเริ่มอิ่มแล้ว ไม่มีค่ะไม่มี ไม่มีใครมาขโมย จะขโมยไปทำไม เดี๋ยวมาอยู่ก็ขโมยไม่ได้แล้วบ้านมันรั้วรอบขอบชิดค่ะเข้าได้ทางเดียว เข้าออกทางเดียวแต่เดี๋ยวต่อไปก็ กว่าจะมาถึงดิฉันน่ะผ่านรั้วมาสามชั้นน่ะ รั้วด้านหน้ารั้วหนึ่งรั้วหลังคาเฟ่อีกรั้วหนึ่งรั้วบ้านอีกรั้วหนึ่ง แบ่งดิฉันจะแบ่งโซนบ้านเป็นสามชั้นค่ะ บ้านจะอยู่อ่าโซนชั้นที่สาม สระน้ำอยู่โซนที่สี่ สระน้ำนี่อยู่หลังสุดเลย แล้วโซนที่สองก็คือโซนบ้านโซนออกไปก็เป็นโซนโรงงานและอีกโซนข้างหน้าเป็นหน้าร้านเป็นคาเฟ่ เดี๋ยวทำกำแพงกำแพงหมดค่ะรั้วรอบขอบชิด อ่า อ่าแม่อุ้มไหมแม่อุ้มไหมให้แม่อุ้มป่ะหันหลังหันหลังอุ้มอุ้มหันหลังให้แม่อุ้มเอออ๋อหันหลังเหรอ อ๋อหันหลังให้อุ้ม <laughs> โอ้ยเหนื่อยเปล่าเหนื่อยยัง หึกลับบ้านแล้วยังเหนื่อยยัง อืมพ่อจุดไฟแล้วไปไปหายายไป ไปเร็วหายายเร็วยายวิ่งแล้วยายเดินแล้ว
เธอมาอยู่นี้มลภาวะฉันก็เป็นพิษหายแล้ว
ดูหลังดูสิ
โอ้
เดินกลับไปกลับมา
มลภาวะฉันก็เป็นพิษหายมั้ง
ปิ๊บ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  ขึ้นมาทำไม ใหญ่มาก ถังแก๊สไปไหนเขาไม่ได้ชื่อถังแก๊สเขาชื่อปุ้มปุ้ย เขาชื่อปุ้มปุ้ยไม่ได้ชื่อถังแก๊ส ดูผมกระเซาะกระเซิงหมดเลย ปุ้ยอยู่เป็นเพื่อนแม่ไหม ปุ้ยอยู่กับแม่ไหมคะ
ก่อไฟมันแล้วมันภาวะเป็นพิษ
โน่นไปเดินข้างหน้าโน่น เดี๋ยวหาที่ตั้งนี่ก่อน ขยันจุดไฟซะด้วยนะพ่อเนี่ย ไม่ไม่หาที่วางเฉยๆหาที่วางก่อน
โอ้ยโป๊ยเซียนฉันออกดอกงามแล้ว
แค่นี้ก็ได้ละ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะทุกคนตั้งแต่เช้าแล้วนี่ก็ตื่นมาวันนี้ขี้เกียจก็เลยแค่ล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็ ขี้เกียจ ดูผมดิ ผมมันแค่เป็นอย่างนี้นะช่างมันนะมันกระเซาะกระเซิง ต้นนี้ชื่อต้นทองกวาวค่ะ ต้นทองกวาวทองใจ ต้นทองกวาวทองใจก็ฉันก็แบบ นั่งเล่นของดิฉันไป ได้ค่ะผมโอเค <laughs> มันแบบอันนี้ไง มันแบบอะไรของมันก็ไม่รู้ ทุกคนติดตามช่องนี้ไว้นะเดี๋ยวเย็นนี้ขายคืนนี้คืนนี้ไม่ใช่เย็นนี้ละคืนนี้จะขายทุเรียน ผมอยากโศกเออผมมันอยากโศก ของมันไปเรื่อยเลยอะ
เอาปุ๋ยมาใส่ ใส่
ดามาแม่มาดามาอยู่กับแม่มานี่มา มาเลยมาตรงนี้ ดามันขี้เกียจเดินแล้วไปไปดามาตรงนี้ มาตรงนี้มาตรงนี้ ไม่ได้ทำคิ้วค่ะแค่กันเฉยๆเพราะว่าเวลาแต่งหน้าพี่ก๊อฟจะกันให้มาตรงนี้ มาแม่อุ้มมา หนูว่าไม่อยากเดินอะอ้วน โอ้แล้วหนักตึบเลยนะเนี่ย หนักตึบตับไปหมด หนักตึบตับไปหมดเลย ขี้เกียจเดินนะอยู่บ้านได้แต่นอนนะลูกอะ โอ้วาย
เรียนเลยเอาไปตรงนู้น
ทุกคนดูดูความอ้วนเนี่ย ดูความอ้วน <laughs> กลมดิกเลยอะแล้วหนักด้วย
ไอ้นู่น
หนักด้วย ไปนั่งนี้นั่งนี้นั่งตรงนี้ นั่งลงตรงนี้นะไปนั่งลงเออ
ไปนู่น
นั่งลง
เปียก
หมาแมวถ้าเลี้ยงแล้วอ่ะมันคือสมาชิกของครอบครัวนะคะ มันคือสมาชิกของครอบครัว เวลาเจ้าของไม่อยู่บ้าน ไม่กินอะไรเลยค่ะอาหารก็ไม่กิน เนี่ยทุกคนดูดิ แต่เขาเรียบร้อยเขาเป็นหมาโตแล้วชาดำเขาจะไม่ค่อยจะอันนี้ เขาก็จะนั่งของเขา เนี่ยถ้าดิฉันอยู่มันก็เฝ้าดิฉันได้ตลอดอะทั้งวันเนี่ย ขี้เกียจแล้ว ขี้เกียจ
ไปวิ่งหมดแล้ว มาตามด้วย
แมวก็อ้วนตึบเดี๋ยวจะให้ดูไอ้ถุงเงินกับไอ้ถุงทองเดี๋ยวพาไปบ้านจะให้ดู ไอ้ถุงเงินอ้วนมาก ยุงเยอะอยู่ค่ะยุงเยอะอยู่ โอ้ย มากับรถกับพ่อค่ะมารถ มารถซาเล้ง หมาเดินมาไม่ไหวแล้วค่ะมันไกล โอ้ยทำไมอย่างเงี้ยวางไม่ได้อะ อืม เอียงเอียงไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เอียงเอียงไปก่อนแล้วกัน ไปกลับบ้านยางดามลูก กลับบ้านยังหน่อยปุ้ยมาอีกแล้วปุ้ยปุ้ยจอมดื้อมาอีกแล้ว กลับบ้านยัง ฮะแลบลิ้นอีกแล้วแลบลิ้นทำไมเนี่ย แลบลิ้นทำไม แลบลิ้นทำไม เดี๋ยวเอียงตา <laughs> แลบลิ้นทำไม กลับบ้านเหม็นนะเนี่ยเหม็นหึงนะเนี่ยเหม็นหึงเลย เหม็น เหม็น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 กายกลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้านแล้ว พอละ
ไปมืดแล้วทุ่มหนึ่งแล้ว
จะเวลาแล้วไป กลับบ้าน แล้วพรุ่งนี้มาวิ่งใหม่ อ่าพรุ่งนี้ก็วิ่งไม่ได้ มาแล้ว
วันนี้คนงานเข้าหรือเปล่า
เอา หน่วยทำนามาแค่สามคนสี่คน
เออแล้วมันเหมือนนิดเดียวอ่ะ
มาแค่สามสี่คนเอง ก็ใส่ตัวเนี้ยทำนาเนี่ย
อ่ะไปไปขึ้นรถไปอ่ะเดินเองไปขึ้นรถไป
ไปกลับบ้านเร็ว
ไปเดินเองนะไปขึ้นรถนะไปไป
อยากจะกลับบ้านก็มองดู
ไปไป ขึ้นรถเลยไปดูหมอบดูหมอบ ไปขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยไปกับตากับยายเลยไป
มาก็จะไปขึ้นมาง่ายเลยเขาลังวางพวกนู้นเดี๋ยวอะไรตกลงไปอันตราย
โอ้โหว่าดี
ได้จับได้
ใช่ค่ะ แต่นี่เป็นบ้านใหม่นะคะยังไม่เสร็จ บ้านที่กำลังสร้างอยู่ ไปเลยกลับเลย
ของอีวี
ไอ้ปุ้ยอะขึ้นรถปุ๊บจะต้องเห่าทำไม แล้วไม่กลับกับพ่อล่ะ
กลับมือ
แล้วบอกตีทำไมอ่ะ
เออไอ้ปุ้ยมันชอบโวยวายพอขึ้นรถปุ๊บปั๊บมันโวยวายปุ๊บ
อืม
<laughs> โดนตี
นั่งเลยนั่งลงให้นั่งลง
<laughs> มันเหมือนเด็กอะไอ้ปุ้ยอะมันดีใจอะเวลามันได้ขึ้นรถอะ มันเหมือนเด็ก